ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เห็ดตะไคร้ซุปเห็ดตะไคร้นะคะ วันนี้ เต็มถาดเลยค่ะ ได้มาใหม่ๆเลยค่ะ เห็ดตะไคร้นะคะ วันนี้บ้านเฮาเหล่าล้อจะนำเสนอซุปเห็ดตะไคร้ ได้มา ล้างเห็ด ตัดขาก่อนนะคะ
เห็ดตะไคร้ที่เก็บมาล่ะครับนี่ ล่าง ติด ปิ้งสุกกินครับ จะดอกงามๆครับ นี่ครับมีแต่ดอกงามๆครับเห็ดหยังครับเห็ดตะไคร้เลยครับนี่เห็ดตะไคร้เห็ดไข่ครับ เห็ดผู้ใดบ่รู้แต่ว่าเป็นเห็ดไข่ครับ หลายๆครับปิ้งสุกครับ ซุปกินครับลวกผักซุปกินหยังก็ได้ครับนี่ครับเห็ดไข่ครับกำลังล่างครับนี่ กำลังล่างครับกิน จุใจได้เลยครับ กินจุใจเลยครับ เดี๋ยวจะปิ้งครับเดี๋ยวจะปิ้งซุปด้วยครับเห็ดตะไคร้ครับเนี่ย มาเด้อครับผู้ใดบ่ทันเคยกิน ซุปเห็ดตะไคร้ครับนี่นี่เต็มถาดอยู่ครับนี่เห็ดตะไคร้ครับ หลายคักอีหลีคักครับ เห็ดตะไคร้ครับนี่ ได้มาจากโคกครับ
เราเราจะกินเราต้องล้างทีละนิดใช่ไหม เราก็เราค่อยเวลาจะทำใหม่ค่อยทำ
อืมเคยทำ
กินยาป่ะ
ทำพอกิน ทำพอกินที่เหลือก็เก็บไว้ หลายอีหลีครับหลายค่ะครับเห็ดตะไคร้ครับ กินจุใจเลยครับซุปเห็ดตะไคร้ครับ
ล้างดีๆ
กำลังล่างครับนี่ ดอกงามๆนี่ครับ จุ่มน้ำล่างครับล่างขี้ดินออกกันว่าล่างออกเวลาไปซุปมันจะแหย่ขี้ดินครับ ขี้ดินมันแหย่ครับ
ใช้แช่น้ำเกลือ
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาแช่น้ำเกลืออยู่ครับนี่ นี่ กะละมังนี่ตัวนี่คือตัวน้ำเกลือครับนี่ ล้างน้ำเปล่าแล้วมาแช่น้ำเกลืออีกครับ เห็นให้มันสะอาดขึ้นครับเกลือจะกัด สิ่งที่เจือปนออกครับเกลือความเข้มของเกลือครับ นี่ครับ รวมๆแล้วครับหลายคักบ่ครับเห็ดตะไคร้ครับแต่เก็บมาได้โคกเดียวครับนี่ ได้โคกเดียวครับเห็ดตะไคร้ครับ ปิ้งซุปกินครับวันนี้แซ่บเป็นยังครับนี่กำลังล้างที่น้ำเกลือไว้ครับ เห็ดตะไคร้เห็ดไข่ครับเห็ดตะไคร้เขาเก็บในโคกมาแล้วครับ ได้ออกมาแล้วก็เลยมาเทใส่ถาดผ้าเขา ล้างพึ่งไว้ครับ เห็ดกินเอาครับวันนี้
ที่นี่นี่ดอกใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย นี่เหมือนกัน
ครับ เก็บโคกเดียวครับได้เลยครับนี่ตะไคร้ครับ เห็ดไข่ล้างเรียบร้อยแล้วก็มาเสียบใส่ไม้ครับประเดี๋ยวไปปิ้งครับ ปิ้งไปซุปครับเนี่ย นี่ไม้กับไม้ไผ่น้ำบ้านเฮานี่แหละครับเหลาแหลมแล้วครับ
ยิ้มมาเอาจารย์ไหมแม่เลย
นี่ครับเสียบอีกแล้วครับนี่เสียบ กำลังเสียบเห็ดไข่ครับที่ไปปิ้งครับ เห็ดไข่ที่ล้างน้ำเกลือแล้วครับนี่ กำลังเสียบครับกำลังเสียบครับเห็ดไข่ครับไปปิ้งซุปกินครับ กินได้จุใจเลยครับเห็ดไข่ไปเก็บมาได้หลายครับครับนี่เห็นบอกครับเนี่ย ล้างแล้วเดี๋ยวจะปิ้งซุปครับนี่เสียบไม้ครับ เสียบไม้หีบครับปิ้งครับ ปิ้งเห็ดไข่ซุปครับนี่เดี๋ยวจะนายจังมาเบิ่งครับ
หลุดหลุดหลุด มันหลุด มัน มันไม่ใช่ดอกเห็ดไข่นะเดี๋ยวมันกัน
ครับที่เหลือครับอยู่ในถาดผ้าขาวนี่ครับเห็ดไข่ครับ หลายค่ะครับเห็ดออกหลายครับไปเก็บโคกเดียวครับนี่ได้เลยครับนี่ มือที่เสียบใส่ ไม่เสียบแล้วครับนี่เตรียมเดี๋ยวไปปิ้งครับดังไฟไว้แล้ว เดี๋ยวไปปิ้งครับเนี่ยเห็ดไข่ครับ
อันนี้ล่ะ
อยู่ไฟตัวนั้นเขาน้ำเลยเด้อ ต้มหมกบวชกินได้
ครับปิ้งเห็ดไข่ครับ ปิ้งเห็ดไข่ครับปิ้งเห็ดไข่นี่ครับปิ้งเห็ดไข่สุกครับ
เดี๋ยวมันจะกินของมูล
ปิ้งเห็ดไข่สุกครับกินหอมค่ะครับปิ้งเห็ดไข่อยู่เยอะครับนี่ ปิ้งเห็ดไข่สุกด้วยครับกำลังปิ้งไก่สุกแล้วครับนี่ กินหอมค่ะครับเห็ดไข่ครับเห็นบ่ครับนี่เหลืองงามเหลืองเฮิมแล้วครับกำลัง เหลืองขึ้นกรอบแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ไปตำซุปครับ ปิ้งเห็ดไข่สุกครับปิ้งเห็ดไข่สุกครับ ครับแกงเห็ด แกงเห็ด มามาครับมื้อนี้มีแกงเห็ด แกงเห็ด ก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้งซุปเห็ดตะไคร้ครับปิ้งปลา หลายค่ะครับน่ากินครับ มาเด้อมากินข้าวนำกันครับ ปิ้งปลาซุปเห็ดตะไคร้ก้อยกุ้งแกงเห็ด ครับ นี่ครับนี่นี่ นี่กุ้งเขาขวาไว้ครับขวาไว้จะเห็ดกินนี่แกงเห็ดครับ กุ้ง ปิ้งปลาดุก ซุปเห็ดตะไคร้นี่ปิ้งปลาดุกมือหนึ่งอยู่ในหีบครับนี่ ครับ ปิ้งปลาดุกซุปเห็ดตะไคร้แกงเห็ดครับ ก้อยกุ้งครับมามามาครับน่ากินหลายครับมามาครับนี่ น่ากินข้าวครับมามาครับ มาครับมามากินข้าวกินข้าวครับ แกงเห็ด ซุปเห็ดตะไคร้ปิ้งปลาดุกก้อยกุ้ง มาครับมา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 เด้อมามากินข้าวครับ มาครับมามากินข้าวครับมื้อนี้กินข้าว กินข้าวครับมากินข้าว
นี่อร่อยนะดิแกงเห็ดเคยไหม เคยไปกินยังไม่เคยเดี๋ยวแม่พาไป อร่อยไหม ที่จีเล็กๆลองกินดู
ครับแกงเห็ดครับมากินข้าวครับ มื้อนี้เป็นอาหารป่าครับมื้อนี้อาหารป่าครับอาหารของหายากครับ เห็ดทั้งนั้นครับ มีแต่เห็ดเห็ดเห็ด
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย